สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 7 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 29 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือไปที่หน้า 130 เรื่องอาคันตุกะภิกขุ เริ่มตั้งแต่ เตกิระเอกัสมิงปัจจันเต วัสสังอุปคันตวา เป็นต้นไป กิระได้ยินว่าเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อุปคันตวาเข้าไปจำแล้ว วัดสังซึ่งพรรษา ปัจจันเต ในปัจจันตนคร เอกัสมิง เมืองหนึ่ง วิหาริงสุ อยู่แล้ว สุขังสบาย ปัทมมาเส ในเดือนที่หนึ่ง โจราอันว่าโจรทั้งหลาย อาคันตวามาแล้ว มัชฌิมมาเส ในเดือนมีในท่ามกลาง ปหาริตวาปล้นแล้ว โคจรคามัง ซึ่งโคจรคาม เตสังภิกขูนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กระมะเรขเหตวาอะคะมังสุ ได้จับซึ่งชนทั้งหลายกระทำให้เป็นเฉลยไปแล้ว ขึ้น กัตตวาเข้ามาด้วยนะครับ เป็นกริยาที่ทำพร้อมกันตัวนี้นะครับ มนุษสาอ่านว่ามนุษย์ทั้งหลายอภิสังขโรนตา ซ่อมแซมอยู่ ตังปัจจันตนครัง ซึ่งปัจจันตนครนั้น ปฏิภาหนัตถายะ เพื่อประโยชน์แก่อันป้องกัน โจรานัง ซึ่งโจรทั้งหลาย ณละพิงสุไม่ได้แล้ว โอกาสัง ซึ่งโอกาส อุปถาตุง เพื่ออันบำรุง เตภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น สักกัจจัง โดยเคารพ ปัฏฐายะจำเดิม ตะโตกาลโตแต่การนั้น เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวสิตวาอยู่แล้ว วัดสังตลอดพรรษา อผาสุกัง ไม่ผาสุก วุฒวัสสา มีพรรษาอันอยู่แล้ว คันตวาไปแล้วสาวัตถิงสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถี ทัศนายะเพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดา วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิสีติงสุนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งสัทธาอันว่าพระศาสดากตะปฏิสันถาโร มีปฏิสันฐานอันทรงกระทำแล้วสัตทิงกับเตหิภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปุจิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายวสิทธะอยู่แล้วสุขังสบายกิงหรืออิติดังนี้ ขึ้นวัจเนมานะครับมีวุตเตประโยคในหน้าต่อไป วัจเนครั้นเมื่อคำว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายวสิมหาอยู่แล้วสุขังสบายปัทมะมาสังเอวะตลอดเดือนที่หนึ่งนั่นเทียวโจรานว่าโจรทั้งหลายปะหะริงสุปล้นแล้วคามังซึ่งชาวบ้านมัชฌิมะมาเสในเดือนอันมีในท่ามกลางมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายอภิสังคโรนตาซ่อมแซมอยู่ณครังซึ่งเมืองณละพิงสุไม่ได้แล้วโอกาสังซึ่งโอกาสอุปถาตุงเพื่ออันบำรุงสักกัจจังโดยเคารพปัฏฐายะจำเดิมตะโตกาละโตแต่การนั้นตัสมาเพราะเหตุนั้นมะยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายวะสิมหาอยู่แล้ววัดสังตลอดพรรษาอผาสุกังไม่ผาสุกอิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ววัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อะลังอันว่าอย่าเลยตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายขึ้นมานะครับ มาจินตยิทะอย่าคิดแล้วผาสุวิหารโรนามะชื่ออันว่าการอยู่ผาสุกทุลโภเป็นอาการอันบุคคลหาได้โดยยากนิจจังตลอดกาลหนึ่งนิดโหติย่อมเป็นแปลประโยคยะก่อนนะครับตรงนี้มีประโยคยะแทรกเข้ามาเตมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโคปะยิงสุคุ้มครองแล้วณกรัง ซึ่งเมืองยะถาฉันใดภิกุณานามะโคปะยิตุงอันว่าอันชื่ออันภิกษุคุ้มครองอัตภาวังซึ่งอัตภาพเอวังฉันนั้นเอวะนั่นเทียววัตติย่อมควรอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้อิติว่า นครังอันว่าพระนคร ปัจจันตังชื่อว่าปัจจันตะมนุสเสหิขึ้นมานะครับอันมนุษย์ทั้งหลายคุตตังคุ้มครองแล้วกัตตวากระทำสันตระพาหิรังให้เป็นไปกับด้วยที่มีในภายในและเป็นไปกับด้วยที่มีในภายนอกยะถาฉันใดตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายโคเปทะจงคุ้มครองอัตตานังซึ่งตน เอวังฉันนั้นคะโนอันว่าขณะมาอุปัจจคาจะได้เข้าไปล่วงแล้วโวซึ่งเธอทั้งหลายหิเพราะว่าชนานว่าชนทั้งหลายขึ้นมานะครับคณาตีตาผู้ล่วงไปแล้วซึ่งขณะสมัปปิตา เป็นผู้เพียบพร้อมแล้ว นิระเยมหิในนรกโสจันติเศร้าโศกอยู่อิติดังนี้ขึ้นอัตโถอันว่าอัตมานะตั้งอัตนะครับจุดหน้าต่อไปอัตโถอันว่าอัตว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตั้งปัจจันตนครังอันว่านครชื่อว่าปัจจันตะนั้นเตหิมนุสเสหิอันมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นกโรนเตหิผู้กระทำอยู่บริเวณานิซึ่งบริเวณทั้งหลายทวาระปาการาทีนิมีประตูและกำแพงเป็นต้น ทิรานิให้เป็นสถานที่มั่นคง คุตตังชื่อว่าคุ้มครองแล้วกัตตวากระทำสะอันตรัง ให้เป็นไปกับด้วยที่มีในภายใน ตังปัจจันตนครังขึ้นมาใหม่นะครับ อ่านว่า ในประโยคนี้คือทำเอาประโยคนี้ไปลอกเลียนแบบนะครับตังปัจจันตนครังอันว่านครชื่อว่าปัจจันตะนั้นมนุษย์เสหิอันมนุษย์ทั้งหลายเตหิเหล่านั้นกโรนเตหิผู้กระทำอยู่ปริเวณานิซึ่งบริเวณทั้งหลายอัตตาละกะปริขาทีนี้ มีป้อมและคูเป็นต้นทิรานิให้เป็นสถานที่มั่นคงคุตตังคุ้มครองแล้วสภาหิรังให้เป็นไปกับด้วยที่มีในภายนอกอิติเพราะเหตุนั้นตังปัจจันตนครังอันว่านครชื่อว่าปัญจตะนั้นเตหิมนุสเสหิคุตตัง ชื่อว่าอันมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นคุ้มครองแล้วคุตตังคือว่ากะตัง กระทำแล้วสันตระพาหิรังให้เป็นไปกับด้วยที่มีในภายในและเป็นไปกับด้วยที่มีในภายนอกยะถาฉันใด หิก็ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายอุปัฏฐาเปตวา เข้าไปตั้งไว้ดีแล้ว สติงซึ่งสติปิทหิตวาปิดแล้วทวารานิซึ่งทวารทั้งหลายฉะหกอัจฉติกานิอันเป็นไปในภายในอวิสัชเจตวาไม่ปล่อยแล้วสติงซึ่งสติทวาระรักขิกังอันรักษาซึ่งทวารอายตนานิอันว่าอายตนะทั้งหลายฉะหกพาหิรานิอันมีในภายนอกไคหมานานิอันอายตนะทั้งหลายหกอันเป็นไปในภายในยึดถืออยู่สังวัตตันติย่อมเป็นไปพร้อมอุปคาตายะเพื่ออันเข้าไปกำจัดอายตนานังซึ่งอายตนะทั้งหลายอัจฉติกานังอันเป็นไปในภายในยะถาโดยประการใดกัตตวากระทำ อัจฉติกายตนานิขึ้นมานะครับซึ่งอายตนะอันเป็นไปในภายในทั้งหลายฉะหกตานิเหล่านั้นทีรานิ ให้เป็นอายตนะมั่นคง อัคคะหเนนะด้วยการไม่ยึดถือตถาโดยประการนั้นอัปปหายะไม่ละแล้วสติงซึ่งสติทวาระรักขิกังอันรักษาซึ่งทวารอัปปเวสายะเพื่ออันไม่เข้าไปเตสังพาหิรายตนานังแห่งอายตนะอันมีในภายนอกทั้งหลายเหล่านั้นวิจารันตาเที่ยวไปอยู่โคเปถะชื่อว่าจงคุ้มครองอัตตานังซึ่งตนอิติดังนี้นี่คืออัตโถที่ขึ้นอัดไปนะครับตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าสันตระพาหิรังอิติดังนี้ โคเปถะตัวนี้ที่มีที่แปลว่าชื่อว่าเพราะมีในคาถาอยู่แล้วแล้วมามีในอัตถกถาอีกจึงต้องแปลว่าชื่อว่านะครับอัตโถอันว่าอัตว่าหน้าต่อไปนะครับหิจริงอยู่โยปุคโลอันว่าบุคคลใดนะโคเปติย่อมไม่คุ้มครองอัตตานังซึ่งตนเอวังอย่างนั้นอะยังคโน อันว่าขณะนี้สัพโพปิแม้ทั้งปวงอิติคือพุทธุปปาทัคคโน อันว่าขณะเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้าอะอย่างนี้อุปติคโน อันว่าขณะเป็นที่เสด็จอุบัติมัชฌิมะประเทเส ในมัชฌิมะประเทศสัมมาทิฏฐิยาปฏิลัทธคโน อันว่าขณะแห่งสัมมาทิฏฐิอันบุคคลได้เฉพาะแล้วฉันนะมายยตนานังอเวกันลักขโน อันว่าขณะคือความที่แห่งอายตนะทั้งหลายหกไม่บกพร่องอติกมติย่อมก้าวล่วงตังปุคลัง ซึ่งบุคคลนั้นโสคโน อันว่าขณะนั้นมาอติกมตุจงอย่าก้าวล่วง ตุมเห ซึ่งเธอทั้งหลายอิติดังนี้นี่คือตั้งอัดตรงนี้นะครับคาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าคโนโวมาอุปัจจคาอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่าหิเพราะว่าเยปุคลาอันว่าบุคคลทั้งหลายเหล่าใดอตีตาไปล่วงแล้วตังคนังจะ ขึ้นมานะครับซึ่งขณะนั้นด้วยโสคโน อันว่าขณะนั้นอตีโตไปล่วงแล้วเตปุคเลจะซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเตปุคลาอันว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นสมัปปิตาเป็นผู้เพียบพร้อมแล้วนิรยามหิในนรกหุตวาเป็นแล้วก็ไขนิสมัปปิตาหุตวามานะครับคือว่านิพพัตติตวาบังเกิดแล้วตัทธะนิระเยในนรกนั้นโสจันติเศร้าโศกอยู่อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าคณาตีตาอิติดังนี้เป็นต้นนี้ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งนะครับในธรรมบทภาคที่7ขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจ ในวันนี้ขอให้นักศึกษาทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญ ในการเรียนภาษาบาลีทุกท่านเทอญ